สวัสดีเจ้า วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่ของหมอแก้มหอมแหมครั้งหนึ่งนะเจ้า ครั้งแรกที่เคยมาเนี่ยเคยมาอบรมกัญชาเพื่อองค์ความรู้เนาะเมื่อ4-5 ปีที่แล้วนะคะ เป็นรุ่นแรก วันนี้ก็เลยเข้า มาเรียนรู้ในการเพาะปลูกในการอบรมนี่นะคะ ตั้งแต่การเพาะเมล็ด แบบใด การคัดเลือกเมล็ดต้องดูแบบใด แล้วก็การย้ายต้นกล้า การเพาะการผสมดินนะคะ มันก็มีสูตรที่เยอะแยะมากกว่าในอินเทอร์เน็ตที่เขาให้ความรู้เนาะแต่วันนี้คือได้เยอะจริง ๆ เจ้า
ในช่วงเช้านะคะก็จะมีภาคทฤษฎีเนาะซึ่งวิทยากรเนี่ยค่ะก็ได้อธิบายขั้นตอนนะคะตั้งแต่แรกเลยสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกนะคะก็สามารถเข้าใจได้ง่ายๆหรือว่าคนที่เคยมีเทคนิคที่หรือทริคมาบ้างเล็กน้อยอยู่แล้วเนี่ยคือสามารถไปต่อยอดได้ค่ะเพราะว่าการอธิบายเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดลึกแล้วก็วิทยากรไม่มีกั๊กค่ะให้แบบเต็มๆได้แบบเต็มที่จริงๆค่ะ ชอบการที่มีการสอนในช่วงบ่ายค่ะก็คือพาปฏิบัติจริงเป็นฟีลแบบจับมือทำจริงๆคือคนที่ไม่เคยทำก็สามารถทำได้เข้าใจได้ง่ายมากค่ะ
สิ่งที่คุณจะได้จากที่นี่คือที่นี่เนี่ยมีวิทยากรหลายคนที่เด่นเป็นคนละด้าน นะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเชี่ยวชาญในการเพาะปลูกมาก่อน ผมคิดว่าเขาจัดวางมาดีแล้วนะ จัดการ session แต่ละ session เนาะแล้วก็มีคนอธิบายคุณสมบัติของสินค้าได้ดี เข้าใจง่าย
ของทางแม่มดกัญชา ก็จะมี trick ในการเพาะเมล็ด ซึ่งมันก็จะเป็น trick ที่เราอะไม่รู้มาก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนของการเตรียมดินหรือการเอาต้นกล้าลงดินอะไรเงี้ย ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆจาก YouTube ทั่วไปอะไรเงี้ย อาจจะเป็น trick ที่เขาก็ไม่ได้บอกทั่วไปตาม YouTube อะไรเงี้ยค่ะ ก็มารู้จากที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ
ผมสนใจทาง เรื่องปลูก outdoor นะครับ ผมว่าผมได้ฟังวันนี้แล้วผมต้องเอาไปแก้ไขในส่วนที่ผมกำลังทำอยู่ ดีมากๆเลยครับ ได้ความรู้เยอะมากเลยวันนี้เนี่ย
รู้สึก ประทับใจที่มานะคะแล้วก็น้องๆดูแลและให้ความรู้อย่างดีเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องกัญชาก็ได้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการให้แสงของต้นกัญชาในแต่ละ ช่วงอายุของเขาแล้วก็ การให้น้ำ การให้ปุ๋ย แล้วส่วนข้างนอกก็จะเป็นการที่น้องๆช่วยแบบแนะนำเรื่องการเราจะเพาะเมล็ดแบบไหนให้เมล็ดออกมาแล้วมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ แล้วก็มีการผสมดินและก็สูตรของการผสมดิน ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆในการปลูกต้นกัญชาค่ะ รู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้มาสัมผัสของจริงค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปทำเองที่บ้านจริงๆน่าจะทำได้ค่ะ
ได้รับความรู้ที่ผมไม่เคยรู้แล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆจากพี่ที่เขามาอบรมให้ครับได้ทริคเล็กๆน้อยๆจากเขาด้วยครับประทับใจมากๆเลยครับ
คือผมรู้เรื่องพื้นฐานนิดหนึ่งครับแต่เรื่องบางเรื่องมันก็ยังไม่รู้กันได้มารู้ก็ดีครับ
มาที่นี่ก็ทุกคนเป็นกันเองครับ พี่โกเวอร์ก็ให้ความรู้แน่นครับ ได้ฟังพี่เขาพูดเป็นการส่วนตัวก็ แน่นเข้าไปอีกครับ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้ลองมาศึกษาดูคือใครที่ศึกษาอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งว่ามีคนป่วยอยู่ในบ้านหรือคนที่จำเป็นต้องใช้ควรจะมารู้แบบเชิงลึกว่าประโยชน์ในการใช้ไม่ว่าจะเป็นดอกใบรากหรืออะไรเงี้ยเหมาะกับการใช้ในลักษณะใดอะไรเงี้ย
อยากเชิญชวนคนที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกัญชาค่ะ เข้ามาศึกษาแล้วลองอบรมดูค่ะ ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ต่อให้ไม่มีพื้นฐานหรือไม่มีความรู้เลย ก็มาได้ค่ะ แนะนำค่ะ วิทยากรดูแลดีมาก เป็นกันเอง น่ารักใส่ใจ และก็อธิบายได้ลึก รู้ลึกรู้จริงต้องที่นี่ค่ะ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะให้พี่น้อง ชาวกันทุกท่านเนาะได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เข้ามารับองค์ความรู้ทั้งหมดของหมอแก้มหอมนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ และโอกาสหน้าถ้าได้มีการอบรมอีกน่ะก็จะ มาทุกๆครั้งของการอบรมเลยเนาะขอบคุณเจ้านักเจ้าสวัสดีเจ้า
มีสายตาหวานละเมอ ถึงจะสิ้นแผ่นดินนะเธอ ให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจ